สวัสดีครับ วันนี้ผมเฟิร์สครับจากรายการ The Peak Talk ครับ วันนี้ครับทาง Leica นะครับได้เปิดตัวกล้องตัวใหม่ล่าสุดนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวกล้อง Leica M11 นั่นเองครับซึ่งกล้องตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล้องนะครับในสไตล์ของ RangeFinder ครับซึ่งถามว่า RangeFinder มันคืออะไร เจ้าตัว RangeFinder นะครับมันก็คือกล้องนะครับที่มีดีไซน์นะครับที่อาจจะเป็นยุคโบราณนิดนึงนะครับมันก็จะเรียกนะครับว่าเป็นกล้องเจ้าตัว RangeFinder ครับรวมไปถึงนะครับเจ้าตัว EVF เนาะมันจะอยู่ทางด้านซ้ายครับโดยสิ่งพิเศษนะครับของเจ้าตัว Leica M11 ตัวนี้นะครับก็คือด้านพิกเซลครับตัวนี้นะครับจะมีพิกเซลนะครับที่สูงถึง 60 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็มีอย่างอื่นนะครับที่เปลี่ยนแปลงนะครับค่อนข้างจะเยอะเลย จะมีอะไรกันบ้างครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกัน เรามาพูดถึงสเปคนะครับของเจ้าตัว Leica M11 ตัวนี้กันก่อนครับตัวนี้นะครับเจ้าตัว Leica M11 ตัวนี้นะครับใช้เซ็นเซอร์เป็น BSI CMOS นะครับความละเอียดนะครับอยู่ที่ 60 ล้านพิกเซลครับก็ถือว่านะครับเป็นกล้อง Leica ที่มีความละเอียดนะครับที่สูงมากๆเลยนะครับโดยสิ่งที่มันน่าสนใจมากๆนะครับของเจ้าตัว Leica M11 ตัวนี้นะครับก็คือด้านการปรับพิกเซลครับโดยปกติแล้วนะครับการปรับพิกเซลนะครับมันก็จะแค่ลดพิกเซลนะครับแต่เพื่อให้นะครับมีขนาดไฟล์ครับที่เล็กลง แต่ตัวนี้ครับมันเหมือนการ blending นะครับตัวพิกเซลครับโดยตัวนี้นะครับเราสามารถนะครับลดไปที่สูงสุดนะครับที่ 18 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็อีกลำดับหนึ่งครับเป็นลำดับกลางนะครับก็คือ 36 ล้านพิกเซลโดยในแต่ละขนาดไฟล์นะครับก็จะมี Dynamic Range นะครับที่แตกต่างกัน อย่างเจ้าตัว 36 ล้านพิกเซลนะครับก็จะมี Dynamic Range นะครับอยู่ที่ 14 stop ส่วน 18 ล้านพิกเซลครับก็มี Dynamic Range นะครับอยู่ที่ 15 stop นั่นเองครับ ส่วน ISO ตัวนี้นะครับก็จะมี base นะครับอยู่ที่ 64 ครับ แล้วก็เรานะครับสามารถดันขึ้นไปได้สูงสุดนะครับที่ 50,000 เลยทีเดียวครับ การถ่ายภาพต่อเนื่องของตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 4.5 ภาพต่อวินาทีนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นกล้อง rangefinder นะครับที่สามารถถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับได้ค่อนข้างจะเยอะแล้ว ส่วนสิ่งที่มันอีกอย่างหนึ่งนะครับที่มันค่อนข้างจะอัปเกรดขึ้นมาครับก็คือด้านจอหลังครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น Leica M ตัวแรกนะครับที่มีจอสัมผัสนะครับด้านหลังขนาด 2.95 นิ้ว แล้วก็มีความละเอียดนะครับอยู่ที่ 2.3 ล้านจุดครับก็ถือว่าเป็นจอหลังนะครับที่ค่อนข้างจะละเอียดมากๆเลย อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทาง Leica นะครับได้ปรับเปลี่ยนนะครับมาค่อนข้างจะเยอะครับก็คือเจ้าตัวแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับก็คือเจ้าตัวแบตเตอรี่ BP SCL7 นะครับซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับมันเป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่นะครับของทาง Leica โดยตัวนี้นะครับเราสามารถนะครับใช้งานนะครับได้มากกว่าตัวเดิมนะครับประมาณ 64%เลยทีเดียว แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ผมมองว่ามันน่าสนใจมากๆเลยสำหรับเจ้าตัว M11 ตัวนี้นะครับก็คือในเจ้าตัว M11 ตัวนี้ครับก็จะมี Memory Card นะครับภายในตัวทำให้เรานะครับสามารถใช้งานนะครับได้ มีความแบบบางทีเราลืมการ์ดเนาะตัวนี้ครับถ้าเราไม่มีการ์ดก็ยังสามารถถ่ายได้นะครับด้วยความจุตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 64 กิกนั่นเองครับส่วนพอร์ตนะครับตัวนี้นะครับก็ให้มาเป็น Type C แล้วนะครับแต่เป็น Type C นะครับที่อยู่ด้านล่าง โดยตัวนี้นะครับเราสามารถหาซื้อสายนะครับเจ้าตัว Type C to Lightning นะครับเราสามารถเสียบนะครับเข้ากับ iPhone นะครับเพื่อดูรูปได้เลย โดยอันนี้นะครับผมมองว่าดีไซน์จะไม่สวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตรงที่ต่อตูดนะครับมันจะอยู่ทางด้านล่างนั่นเองครับส่วน SD card ตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างจะใหม่ครับเพราะว่าตัวนี้นะครับรองรับ speed นะครับในระดับ UHS-2 แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องครับที่อันอัปเกรดขึ้นมาแล้วก็น่ายินดีมากๆ ส่วนน้ำหนักครับตัวนี้นะครับเล่าก่อนเนาะตัวนี้มันจะมีทั้งหมด 2 สีครับก็คือสีดำนะครับแล้วก็สีเงิน ซึ่งตัวสีดำครับจะมีน้ำหนักนะครับเบากว่าเจ้าตัวสีเงินนะครับอยู่ที่ 20%โดยตัวสีดำนะครับจะมีน้ำหนักนะครับอยู่ที่ 530 กรัมครับ ส่วนเจ้าตัวสีเงินนะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 640 กรัมนั่นเองครับ แม้ว่าเจ้าตัว Leica ตัว M11 ตัวนี้นะครับจะไม่มีระบบกันสั่น 5 แกนมาด้วยนะครับ แต่ก็ต้องบอกครับว่าในเจ้าตัวช่องมองภาพนะครับ Visoflex นะครับแล้วก็เจ้าตัว LCD ตัวนี้ครับมันจะมีตัวซอฟต์แวร์นะครับช่วยในการลดการสั่นไหวนะครับทำให้เวลาเรานะครับถือเลนส์พวกอย่าง 90 มิลหรือว่า เลนส์ที่มันอาจจะมีความ tele นิดนึงนะครับมันจะไม่ได้ปวดหัวมากครับซึ่งอันนี้ก็เป็นซอฟต์แวร์ตัวใหม่นะครับที่ ทาง Leica นะครับได้เพิ่มเข้ามาในเจ้าตัว Leica M11 ตัวนี้ครับไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือเจ้าตัว Visoflex ตัวใหม่นะครับโดยรวมๆแล้วครับตัวดีไซน์ก็จะมีความเหลี่ยมมากขึ้นนะครับมีความหล่อมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญครับตัวความละเอียดของตัวนี้นะครับจะมีความละเอียดที่มากขึ้นนะครับอยู่ที่ 3.7 ล้านพิกเซลครับก็ถือว่าเป็น Visoflex รุ่นใหม่นะครับ โดยตัวนี้เราสามารถใช้กับเจ้าตัว M10 ได้ด้วยครับ มาสรุปนะครับกันที่ราคาของเจ้าตัว Leica M11 ตัวนี้ครับ ราคาของเจ้าตัว Leica M11 ตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 9,000 เหรียญครับหรือว่าประมาณ 300,000 บาทนะครับไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ส่วนตัวแล้วผมมองว่าตัว M11 ตัวนี้ราคาน่าจะอยู่ประมาณ 320,000นะครับถึงประมาณ 330,000 ก็ต้องรอดูนะครับการประกาศนะครับของทาง Leica ประเทศไทยอีกทีหนึ่งครับไม่พอที่กล้องนะครับมาที่อุปกรณ์เสริมกันบ้างนะครับอย่างเจ้าตัว Visoflex นะครับตัว2นะครับก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 740 เหรียญนะครับหรือว่าประมาณ 20,000 กลางๆนะครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีเจ้าตัว Hand Grip นะครับอยู่ที่ 430 เหรียญหรือประมาณ 13,000 บาท มีเจ้าตัว Thumb Support นะครับก็คือเจ้าตัวที่วางนิ้วนะครับด้านหลังครับตัวนี้ครับราคาอยู่ที่ประมาณ 300 เหรียญนะครับหรือว่าประมาณ 10,000 บาทนั่นเองครับก็ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลนะครับของเจ้าตัว Leica M11 นั่นเองครับตัวนี้นะครับโดยรวมแล้วก็จะเป็นกล้องที่ค่อนข้างมีความคลาสสิกนะครับแต่ใส่เทคโนโลยีนะครับมาที่ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe นะครับไปช่อง The Peak ของเราด้วยส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ